สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจ จะมาแนะนำตัว อี เอ็ม สิบแปด อี เอ็ม สิบเก้า นะครับบางทีลูกค้าถามมาว่า สิบแปด กับ สิบเก้า มันต่างกันยังไงนะครับมาวันนี้เดี๋ยวผมนะจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับนะคร่าวๆเลยนะครับ body นะครับตัวนี้ สิบแปด นะอ่าตัวนี้ สิบเก้า ตัวนี้ สิบแปด นะครับเห็นไหมครับตัว body แตกต่างกันนะครับ ตัว อี เอ็ม สิบเก้า นะครับสามารถจุน้ำได้นะครับสามลิตร ส่วนตัว อี เอ็ม สิบแปด จุน้ำได้ สามจุดห้า ลิตรทำไมถามว่าตัวเล็กทำไมจุน้ำได้เยอะกว่าก็คือมันมีปั๊มน้ำตัวเดียวหม้อต้มตัวเดียวครับพื้นที่ใช้สอยมันก็เลยเยอะกว่าตัว อี เอ็ม สิบเก้า นะครับส่วนตัว อี เอ็ม สิบเก้า มีสองหม้อต้มสองปั๊มน้ำครับนะฮะพวกหม้อต้มมันใหญ่ขึ้นมันเยอะขึ้นก็เลยจุน้ำได้น้อยลงนะครับ ขนาดก้านชงห้าแปดเหมือนกันเลย นะครับขนาดก้านชงห้าแปดเหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับมาดูนะครับตัว body ข้างหน้านะครับมีเวลาบอกเหมือนกันนะครับมีเวลาบอกเหมือนกันนะครับอ่ามีปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับปุ่มปิดเปิดเครื่องเหมือนกันนะครับ แต่มีข้อแตกต่างก็คือนะครับ ตัว อี สิบแปด นะครับน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนจะใช้ จะใช้ท่อร่วมกันกับก้าน steam นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู เปิดนะครับเห็นไหมครับเราก็กดแช่ไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวน้ำร้อนจะใช้ร่วมกันกับท่อ steam นะครับ ส่วนตัว อี สิบเก้า นะครับมันจะแยกแล้วอันนี้น้ำร้อนอันนี้ก้าน steam นะครับน้ำร้อนก็ต้องเปิดวาล์วตัวนี้นะครับก็จะออก ตรงนี้ นะครับอันนี้แยกกันแล้วนะครับถ้าเป็นตัว อี เอ็ม สิบเก้า นะครับ อ่านี่ อี เอ็ม สิบเก้า ก็ steam นมก็อยู่ฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็บิดได้เลย เห็นไหมครับมันก็จะแยกกันนะครับ ก็ที่บอกคือตัว อี เอ็ม สิบแปด นะครับจะมีปั๊มน้ำตัวเดียวหม้อต้มตัวเดียวส่วนตัว อี เอ็ม สิบเก้า จะมีสองหม้อต้มสองปั๊มน้ำความสามารถพิเศษของ อี เอ็ม สิบเก้า ก็คือครับมันสามารถชงไปด้วยครับแล้วก็ steam นมพร้อมกันได้เห็นไหมครับอันนี้คือ ตัว อี เอ็ม สิบเก้า นะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฐานน้ำทิ้งฐานน้ำทิ้งก็จะใหญ่กว่าตัว อี เอ็ม สิบแปด นะครับนะ นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับน้ำหมดไม่หมดเราก็จะมองเห็นฝั่งขวามือตัวนี้ อี เอ็ม สิบแปด ก็จะมีซ้ายก็มีครับขวาก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าท่านไหนที่ชอบเป็นแบบถ้าเน้น steam นมเยอะก็แนะนำตัว อี เอ็ม สิบเก้า เพราะนะครับมีหม้อต้มเยอะกว่า อี เอ็ม สิบแปด แต่ถ้าลูกค้า ไม่ได้ชงหนักมากนะครับก็ สิบแปด ก็ ใช้ดีเหมือนกันนะครับ body เป็นสแตนเลสทั้งสองตัวเลยนะครับ body เป็นสแตนเลสทั้งสองตัวเลยนะครับอ่าส่วนตัว อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม สิบแปด ตัวนี้เป็นเป็น สิบแปดขีดสาม นะถ้า อี เอ็ม สิบแปด เฉยๆจะไม่มีเวลานะครับถ้าอันนี้ สิบแปดขีดสาม จะมีเวลาข้างบนนะครับข้อดีของมีเวลาคือเวลาเรากดชงนะครับ อ่าเวลาเรากดชงตัวเวลาตัวนี้จะวิ่งอ่านะครับมันจะนับตั้งแต่ห้าวิขึ้นไปเห็นไหมครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยครับถ้าเราได้อ่าเวลาที่เราต้องการแล้วกดหยุดนะครับตัว อี เอ็ม สิบเก้า เหมือนกันครับ อี เอ็ม สิบเก้า ก็เวลาชงก็มีเวลาวิ่งตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่นับตั้งแต่ห้าวิขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับหก เจ็ด แปด เก้าได้น้ำที่ต้องการปุ๊บ กดหยุดนะครับตัวนี้ อี เอ็ม สิบเก้า อี สิบแปด อ่ะลูกค้าถามมาเยอะกันเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับสรุปตอนนี้เลย อี เอ็ม สิบแปด นะครับมีปั๊มน้ำตัวเดียวหม้อต้มตัวเดียวส่วน อี เอ็ม สิบเก้า มีสองหม้อต้มสองปั๊มน้ำนะครับสามารถชงพร้อม steam ได้เลยแล้วก็แยกเป็นตัวท่อน้ำร้อนเพิ่มขึ้นมานะครับ อี เอ็ม สิบเก้า นะ อี เอ็ม สิบแปด ท่อน้ำร้อนกับ steam ใช้ด้วยกันนะครับนี่คือข้อแตกต่างสำหรับสองรุ่นนี้นะครับลูกค้า ท่านไหนสนใจนะครับสามารถทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยนะครับวันนี้ก็นะครับ ก็มาเปรียบเทียบให้ดูว่าสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันนะครับอ่ะโอเคลูกค้าสนใจก็ทักเพจได้เลยครับ